สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มไลค์นะครับอีโมจิราคาถูกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับพอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ การมาตรงสมัครสมาชิกนะครับนี่ครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สมัครได้เลยนะครับพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ นี่นะครับ ลงชื่อเข้าใช้แบบนี้เลย ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u4panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มาเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ Facebook นะครับไลค์โพสต์อีโมจินะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับนี่นะครับก็จะมีหัวใจนะครับ หน้ายิ้มหน้าโกรธอะไรก็มีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเลือกเป็นหัวใจให้ดูนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า Facebook แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกโพสต์ที่ทุกคนต้องการจะปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ10 10อีโมจินะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก100อีโมจิให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง 1 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ การให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรากฏสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งแก่แอดมินได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกกับทุกคนนะครับว่า ตอนนี้ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงกำลังดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ โบนัส 3% นะครับนี่นะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นี่นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับใครเพื่อนๆเลื่อนดูได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ นี่นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์เริ่มขึ้นยังนะครับ ผมกด refresh นะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดไลค์ขึ้นครบเลยนะครับ ทุกคนจะได้ไม่ต้องรอนานหรือเสียเวลานะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน 1-2 นาทีก็ขึ้นมาครบแบบนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มไลค์นะครับอีโมจิราคาถูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ